ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ 5 แบ็คขวาที่ลิเวอร์พูลควรดึงเสริมทัพแทนเทรนต์ดาวรุ่งเฟเยนูร์ดตัวเก๋าบาซ่าติดโผ เปิดลิสต์ 5 แบ็คขวาที่ลิเวอร์พูลควรคว้าตัวมาแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หลังประกาศอำลาทีม โดยมีทั้งอดีตลูกทีมอาร์เนอร์ สล็อตที่เฟเยนูร์ดฟริมปงกุนเด้และแบรดลีย์ดาวรุ่งของทีมเองติดโผ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของลิเวอร์พูลเพิ่งจะออกมาประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์นี้ หลังตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงออกไปอีก ต่อกรณีดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมองหาแบ็คขวารายใหม่เข้ามาทดแทน และนี่คือ 5 แข้งที่หงส์แดงน่าพิจารณาคว้าตัวมาเสริมทัพ กีวาอิโรลีสจากเฟเยนูร์ดก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดาวเตะชาวดัตช์มาแล้ว หลังนักเตะทำผลงานโดดเด่นในการประเดิมสนามให้กับเฟเยนูร์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วในยุคของอาร์เนอร์ โดยลงเล่นไป 24 นัดทุกรายการและทำได้ 7 แอสซิสต์ ดาวเตะวัย 18 ปีถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการเข้ามาเป็นแบ็กอัพของแบรดลีย์ซึ่งน่าจะตรงตามสเปคของหงส์แดงที่ไม่ต้องทุ่มเงินมหาศาลและเป็นดาวรุ่งที่พัฒนาไปได้อีกไกล มาติม แฟร์นันเดสจากปอร์โตนี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ถูกสื่อนำมาเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล โดยแข้งชาวโปรตุเกสกำลังจะระแสงกับปอร์โตในซีซั่นนี้ หลังทำไป 5 แอสซิสต์จาก 23 นัดในลีก กลายเป็นกำลังสำคัญของยักษ์ใหญ่โปรตุเกสไปแล้ว ดาวเตะวัย 19 ปีเป็นฟูลแบ็กที่มีความเร็วสูงและมีทีเด็ดในการเติมเกมรุก พร้อมยังมีสถิติเล่นเกมรับที่ดีที่สุดในลีกด้วย โดยมีค่าเฉลี่ยเสียประตูน้อยกว่า 1 ลูกต่อเกมเมื่อเขาลงสนามและด้วยความสามารถทางเทคนิคที่น่าประทับใจและการจ่ายบอลที่แม่นยำทำให้เขาอาจกลายเป็นตัวแทนที่เหมาะสมของเทรนต์ในระยะยาวได้อย่างดีเยี่ยม และมีราคาประเมินแค่ 20 ล้านปอนด์เท่านั้น ชุดกุนเด้จากบาซ่า หากลิเวอร์พูลต้องการตัวแทนที่สามารถทดแทนได้แบบทันท่วงที ชื่อของแข้งทีมชาติฝรั่งเศสน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม หลังนักเตะมีประสบการณ์สูงและเล่นได้อย่างแข็งแกร่งให้กับบาร์เซโลนามาโดยตลอด ด้วยสถานะทางการเงินของบาร์ซ่าอาจทำให้พวกเขาจำเป็นต้องขายดาวเตะวัย 26 ปีออกไป แต่หงส์แดงก็ต้องแลกกับการทุ่มเงินมหาศาลกับดีลนี้เช่นกัน แม้ว่ากุนเด้จะไม่ได้โดดเด่นในการเติมเกมรุกเท่ากับเทรนต์แต่เขาก็แลกมาด้วยการมีเกมรับที่แข็งแกร่ง แถมยังสลับไปยืนเป็นเซนเตอร์ได้ด้วย เจเรมี่ฟิมปงจากเลโบเซนแบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับไบเออร์เลเวอร์เซนในซีซั่นที่แล้ว พร้อมเป็นส่วนสำคัญพาต้นสังกัดผงาดคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครอง ดาวเตะวัย 24 ปีมีสไตล์การเล่นที่น่าจะใกล้เคียงกับเทรนต์หลังเป็นแบ็คที่เล่นเกมรุกได้ดี แถมมีทีเด็ดอยู่ที่การทำประตู โดยในซีซั่นที่แล้วเจ้าตัวทำไปถึง 14 ประตูกับ 12 แอสซิสต์จากทุกรายการ ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงมากในตำแหน่งแนวรับ แม้ว่าในซีซั่นนี้ตัวเลขดังกล่าวจะลดลงไป แต่สไตล์การเล่นของเจ้าตัวน่าจะปรับตัวเข้ากับหงส์แดงได้ไม่ยาก และมีโอกาสสูงที่ปีนี้เจ้าตัวจะอยู่กับทัพห้างขายยาเป็นปีสุดท้าย คอเนอร์แบรดลีย์จากลิเวอร์พูล เมื่อดูจากผู้เล่นดาวรุ่งในตำแหน่งแบ็คขวาของลิเวอร์พูลที่น่าจะสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งแทนเทรนต์ได้ก็คงหนีไม่พ้นเจ้าหนูแบรดลีย์ที่เริ่มจะได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นในซีซั่นนี้ และทำผลงานได้น่าประทับใจ แม้ว่าดาวเตะวัย 21 ปีจะไม่มีการเติมเกมรุกได้ดีเท่ากับเทรนต์แต่การเล่นเกมรับนั้นเจ้าตัวทำได้ดี โดยเป็นผู้เล่นที่แท็กเกิลและมงบอลได้ดี มีความเหนียวแน่นในการป้องกันมากกว่าดาวเตะรุ่นพี่ที่มักจะโดนวิจารณ์อยู่ตลอด นอกจากนี้ด้วยความที่แบรดลีย์ยังเป็นแข้งดาวรุ่งอยู่ทำให้เขายังมีเวลาที่จะพัฒนาขึ้นไปได้อีกมาก และไม่แน่ว่าหากอาร์เนอร์ให้โอกาสเขาได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ก็อาจเจอเพชรเม็ดงามดวงใหม่ แบบไม่ต้องไปค้นหาจากที่ไหน เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตรายงานว่า แม้จะมีการเจรจากันอย่างเป็นมิตร แต่ในไม่ช้าก็ชัดเจนแล้วว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเห็นอนาคตของเขาในที่อื่น และการหารืออย่างเป็นทางการถูกระงับลงในเดือนมีนาคมของปีนี้ เมื่อเขามีการขอพบกับอาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่ แบบเป็นการส่วนตัว เทรนต์กล่าวกับอาร์เนอร์ว่าเขากำลังวางแผนที่จะออกไปและการตัดสินใจครั้งนี้ ไม่ได้ขัดต่ออาร์เนอร์หรือระบอบการคุมทีมในปัจจุบันแต่อย่างใด เพียงแต่เขาต้องการท้าทายตัวเองในที่อื่นเท่านั้น ผู้จัดการทีมคนอื่นๆ อาจเห็นหมอกสีแดงปกคลุมลงมาและดำเนินการกับสตาร์ที่ต้องการตัว โดยไม่เลือกเขาให้เข้าร่วม 11 คนเช่นนี้ แต่ทุกฝ่ายมารวมกันและสรุปว่าพวกเขายังมีเป้าหมายร่วมกันในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งตอนนี้พวกเขาก็ทำได้แล้ว ไม่สามารถโทษริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาสำหรับข้อเท็จจริงที่ว่าเทรนต์กำลังจะจากไป ผู้บริหารระดับสูงของลิเวอร์พูลกล่าวกันว่าพอใจที่พวกเขาทำทุกวิถีทางเพื่อพยายามให้เขาอยู่ต่อแล้ว รวมถึงข้อเสนอเงินก้อนโตที่จะทำให้เขาเป็นฟูลแบ็กที่ได้รับค่าจ้างสูงที่สุดในประเทศอีกด้วย และแน่นอนว่าเทรนต์ไม่ชอบให้แฟนบอลเอาเขาไปเปรียบเทียบกับไมเคิลโอเว่นและสตีฟแม็กมานามานที่ทั้งคู่ย้ายออกไปจากลิเวอร์พูลที่เรอัลมาดริดเมื่อ2ทศวรรษก่อน เนื่องจากสถานการณ์ของเขาแตกต่างออกไป เพราะการย้ายของเขานั้นเขาคว้าแชมป์ทุกอย่างกับลิเวอร์พูลแล้ว ในขณะที่ทั้งสองคนต้องย้ายออกไปเพื่อไล่ล่าถ้วยรางวัล นั่นคือสิ่งที่แตกต่างจากเขา 5 โมเมนต์น่าจดจำที่สุดของเทรนต์กับลิเวอร์พูลเตะมุมอันเลื่องชื่อดับบาร์ซ่า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา แต่สิ่งที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนทำไว้กับลิเวอร์พูลตลอด 9 ปีนี้ในทีมชุดใหญ่ จะอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลตลอดไป นี่คือโมเมนต์ที่น่าจดจำของแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษที่ฝากไว้กับหงส์แดงก่อนอำลา เช่นอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของลิเวอร์พูลเพิ่งจะออกมาประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์นี้หลังตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงออกไปอีก อย่างไรก็ตามตลอด 9 ปีในการก้าวขึ้นมาเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของเทรนต์นั้นเขาสร้างเรื่องราวที่น่าจดจำมากมายจะมีอะไรบ้างเรารวบรวมมาฝากกันชนะบาร์เซโลนา 4-0 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 7 พฤษภาคม 2019 เกมนี้กลายเป็นหนึ่งในเกมที่น่าจะอยู่ในใจของสาวกเดอะคอปหลายคนหลังจากลิเวอร์พูลพลิกนรกกลับมาเอาชนะบาร์เซโลนา 4-0 ได้ในแอนฟิลด์เลกที่ 2 และประตูชัยเกิดขึ้นมาจากลูกเตะมุมอันเลื่องชื่อของเทรนต์ จังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในนาทีที่ 79 เมื่อเทรนต์โชว์ไหวพริบหลอกผู้เล่นบาร์ซ่าก่อนจะวิ่งกลับมาที่ลูกบอลลักไก่เล่นเตะมุมเร็วเปิดให้ดีวอกโอริกี้ยิงหน้าปากประตูเข้าไปชนิดที่ผู้เล่นเจ้าบุญทุ่มไม่ทันตั้งตัวและกลายเป็นประตูชัยส่งหงแดงผ่านเข้ารอบไปแบบสุดเหลือเชื่อก่อนที่สุดท้ายพวกเขาจะจบลงด้วยการคว้าแชมป์ชนะฮอฟเฟนไฮม์ 2-1 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพลย์ออฟ 15 สิงหาคม 2017 ก่อนเริ่มต้นฤดูกาล 2017-2018 จะเริ่มขึ้นในเวลานั้นเทรนต์ยังคงมีสถานะเป็นแค่แบ็กอัพเท่านั้นหลังเพิ่งขึ้นมาเล่นให้ทีมชุดใหญ่เป็นปีที่ 2 อย่างไรก็ตามมาเกิดจุดเปลี่ยนสำคัญขึ้นเมื่อแบ็กขวาตัวจริงอย่างนาธาเนียลคลายมีอาการบาดเจ็บทำให้เจ้าหนูวัยเพียง 20 ปีในเวลานั้นได้ก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้สำเร็จหลังซัดฟรีคิกสุดสวยพาทีมขึ้นนำก่อนซึ่งเกมนี้ทำให้แฟนบอลรู้จักเขามากขึ้นและได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นหลังจากนั้นเป็นต้นมา ชนะฟูแล่ม 4-3 พรีเมียร์ลีก 3 ธันวาคม 2023 เกมนี้ถือเป็นอีกเกมที่พลิกไปพลิกมาก่อนจะเป็นลิเวอร์พูลจะแซงชนะได้ในช่วงท้ายเกมซึ่งเป็นประตูชัยจากเทรนในนาทีที่ 88 ทำให้เจ้าตัวและเดอะคอปในแอนฟิลด์ฉลองกันอย่างสะใจเนื่องจากเป็นประตูสำคัญในการแย่งลุ้นแชมป์ ชนะเลสเตอร์ 4-0 พรีเมียร์ลีก 26 ธันวาคม 2019 กลายเป็นอีกเกมที่เทรนโชว์ฟอร์มได้สมบูรณ์แบบที่สุดเกมหนึ่งกับลิเวอร์พูลหลังยิงได้ 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์แถมเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นมีส่วนช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้ด้วย เทรนครอสบอลให้โรเบโต ฟีมิโนทำประตูแรกได้อย่างสวยงามก่อนจะปิดท้ายด้วยการกดฟรีคิกเข้าไปช่วยทีมยุติการรอคอย 30 ปีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จได้ในซีซั่นนี้ ชนะเลสเตอร์ 1-0 พรีเมียร์ลีก 20 เมษายน 2025 หากจะพูดถึงเกมในซีซั่นนี้ที่เป็นแมตช์ที่น่าจดจำของเทรนต์และกลายเป็นซีซั่นสั่งลาของเขานั้นต้องยกให้เกมที่บุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเทรนต์เป็นฮีโร่กดประตูชัย เกมดังกล่าวเทรนต์ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองแทนที่ของคอเนอร์แบรดลีย์ซึ่งเป็นการคัมแบ็กกลับมาลงสนามหลังจากพักรักษาอาการบาดเจ็บถึง 5 สัปดาห์พร้อมกับถอดเสื้อฉลองประตูแบบสะใจ เทรนต์ซบมาดริดควรคาสโตนักข่าวของมาก้าฟันธงเทนอเล็กซานเดอร์อาโนว่าที่กองหลังคนใหม่ของเรอัลมาดริดจะได้ร่วมงานกับชาบี้อลอนโซว่าที่กุนซือคนใหม่ของสโมสรพร้อมชี้ตำแหน่งการเล่นในทีมราชันชุดขาวของแบ็คขวาจอมแอสซิสต์ เป็นไปตามคาดแฟนบอลเรอัลมาดริดพร้อมต้อนรับอเล็กซานเดอร์อาโนมานานเป็นเดือนแล้วก่อนที่จะมีการประกาศคาสโตเผยกับสกายสปอร์ตเมื่อ 5 พฤษภาคมหลังเด็กปั้นทีมหงแดงยืนยันไม่ต่อสัญญา เรอัลมาดริดพยายามเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อาร์โนให้เล่นฟุตบอลสโมสรโลกให้พวกเขา ผมไม่คิดว่ามันจะง่ายเพราะสัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายน เรอัลมาดริดสนใจเขาเพราะพวกเขาไม่มีกองหลัง ทุกคนในแนวรับของเรอัลมาดริดบาดเจ็บกันหมด มันเป็นการย้ายที่น่าสนใจสำหรับเรอัลมาดริดกาบาคาวมีอายุเกิน 30 ปีแล้ว เขาเป็นกัปตันและเป็นเบอร์หนึ่งในตำแหน่งของเขา แต่อเล็กซานเดอร์อาร์โนสามารถเป็นเบอร์หนึ่งแทนได้ บางทีพวกเขาอาจมีการเปลี่ยนตำแหน่งเพราะกาบาคาวเป็นที่รักและเคารพในทีม และอเล็กซานเดอร์อาร์โนต้องสร้างความคุ้นเคยกับวัฒนธรรมของเรอัลมาดริด มาดริดเป็นเมืองที่น่ารัก คุณต้องพูดภาษาสเปนิชหากคุณพูดได้ในเวลา 6 เดือน การปรับตัวจะง่าย จูดและเดวิดเบคแฮมรวมทั้งสตีฟแม็กมานามานต่างก็พูดภาษาสเปนิชได้ดีในท้ายที่สุด ในแง่ของกีฬาเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาเพราะเทรนต์เป็นปีศาจในตำแหน่งของเขา ดังนั้นมันจึงไม่มีปัญหาสำหรับเขาในสโมสรหมายเลขหนึ่งของโลก ต่อข้อถามถึงตำแหน่งการเล่นในทีมราชันชุดขาวของดาวเตะทีมชาติอังกฤษ คาสโตเอ่ยว่าเทรนต์สามารถพัฒนาตำแหน่งแบ็คขวาให้เรอัลมาดริดได้ ไม่ใช่ว่ากาบาคาวแย่ แต่ตอนที่เขาบาดเจ็บมีแค่เฟเด วาเวเด และลูคัส บาสเกสเล่นในตำแหน่งนี้ได้ ทั้งที่ทั้งสองเป็นกองกลาง ดังนั้นจะไม่มีความตายตัวในตำแหน่งนี้ และเทรนต์สามารถช่วยได้เพราะเขาเล่นเกมรุกได้ดี เขาสามารถแอสซิสต์ให้กับสตาร์อย่างวินิซุส เอ็มบัปเป้ และโรดิโกได้ เขาสามารถเป็นนักเตะของเรอัลมาดริด 10 ปีได้หากเขาทำได้ดี เขาเล่นเกมรับไม่ดีแต่เรอัลมาดริดเล่นเกมรุกเสมอ บางทีในแชมเปี้ยนลีกเขาจะมีปัญหามากขึ้นกับทีมใหญ่ในรายการนี้ แต่ในลาลิก้าเขาสามารถเอาตัวรอดในเกมรับได้ กับโค้ชใหม่อย่างชาบี้อลอนโซบางทีเขาอาจได้เรียนรู้มากขึ้นกับการเป็นกองหลังที่ถาวร หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ